เจนไปดูคุณโยธินสำเนียงนะครับ ท่านเป็นพนักงานไปรษณีย์อยู่ที่อำเภอสูงเม่นของจังหวัดแพร่ กินข้าวอยู่ในร้านเฟอร์นิเจอร์ ปรากฏว่าจิ้งจก3หางตกใส่
ใช่ เดี๋ยวลองดูดีๆ ช่วยๆกันดูหน่อยนะคะ มันสามหางยังไงค่ะ แต่นี่เอามาทัดหู คือคุณโยธินบอกว่าโบราณเขาว่าเอาไว้ว่าถ้าเอาจิ้งจกมาทัดหู แล้วจิ้งจกมันไม่ดิ้นหนีไปไหนเนี่ย มันจะเป็นแบบนั้น คือปกติก็จะดิ้น แต่ว่าพอทัดหูปุ๊บไม่ดิ้นเลยแล้วดูค่ะสามหางยังไงนะคะ
เขาบอกว่าเป็นตัวสีเหลืองออกสีทองอ่อนๆ
คือมันจะมีหนึ่งหางเนี่ยค่ะ ละหนึ่งหางใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วก็สองหางมันจะแตกแขนงตรงปลาย ดูค่ะ นี่ แล้วก็สีเหลืองทองอร่ามแบบนี้นะคะ ไปนั่งทานอยู่ที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็จู่ๆเนี่ยมันตกลงมาตุ๊บใส่หลังอะค่ะ ก็คาดว่าน่าจะเอาโชคใหญ่มาให้เพราะว่าใกล้หวยออกแล้วด้วยนะ
ถ้าเกิดเชื่ออย่างนั้นก็ขอให้ ท่านโชคดี ขอให้คุณโยธินสำเนียง ท่านโชคดี